สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมานวดหน้ากันนะคะ แต่แอบกดสิวไปก่อนแล้วนะ วันนี้เราจะมานวดกัวซาให้ดูนะคะ มาดูกันนะคะว่าหลังนวดกัวซาจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ตอนนี้เราก็จะมานวดนะคะ นวดนวดนวดวนวนวนมาดูเทคนิคการนวดกัวซากันนะคะ ว่าต้องเริ่มจุดไหนก่อนอะไรยังไงเนาะเพราะว่าบางท่านก็อาจจะไม่รู้เนาะแล้วก็นวดกัวซาไปตามเส้นหน้าของเราเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตรงรอบดวงตาแล้วก็แบบตรงหัวคิ้วว่าทุกคนถ้าทุกคนได้ลองทำนะมันคือแบบเลิศมากๆรู้สึกผ่อนคลายมันรู้สึกแบบตาโล่งแบบคือดีอะทุกคนแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบจุดอ่าเขาเรียกว่าต่อมไขมันเนาะมันก็จะช่วยทำให้แบบเดรนต่อมไขมันได้ดีมากๆเลยเนาะแล้วก็นวดนวดนวดไปนะคะเนาะแล้วก็อ่าสำหรับท่านใดที่มีปัญหาตรงจุดไหนก็เน้นบริเวณจุดนั้นนะคะ อย่างเช่นใต้ตาลึกใต้ตามองคล้ำเราก็จะเน้นบริเวณใต้ตามองคล้ำร่องแก้อ่าร่องแก้ม <laughs> ร่องแก้มนะคะทุกคนไม่ใช่ร่องแก้มเนาะร่องแก้มนะคะที่แบบดูลึกดูมีอายุนะคะแล้วก็นวดนวดนวดตรงบริเวณตรงนั้นนะคะ มันก็จะอิ่มฟูขึ้นนะคะ จากร่องลึกๆก็จะดูอิ่มฟูดูตื้นขึ้นนั่นเองนะคะใบหน้าเราก็จะดูเด็กลง เป็นยังไงบ้างคะ หน้าดูเด็กเลยใช่ไหมล่ะถ้าใครสนใจนะคะมาจัดเลยค่ะ